ใบยางกำลังแตกยอดพี่น้องฝนตกอยากจะงาม อืม ใบยางนี่พี่น้อง ทีมงานกระเบื้องจ้ะพี่น้องจ๋า อ่าทีมงานกระเบื้อง ถ้าใครจะมุงหลังคาติดต่อได้เนาะคุณแม่มีช่างประจำบ้าน ราคาช่างก็เป็นกันเองคุยกันได้ตกลงได้เด้อพี่น้อง นี่คือทีมงานช่างนะคะ ช่างมืออาชีพ ช่างนี้ไม่ช่างธรรมดา ช่างแบบทำให้เสร็จเรียบร้อยน้อง ว่าจังไดว่าจังไดถึงเวลาแล้วใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว ทีมหลังคาพี่น้อง ถ้าอยากได้หลังคาถืกมาเบิ่งหลังคาทีมที่เฮ็ดบ้านของคุณแม่ลูกสี่เด้อค่ะคุณนะแดดเปรี้ยงๆก็สู้สู้เอาจริงเอาจัง หลังคาบ้านใกล้จะเสร็จแล้ว แดดเปรี้ยงๆนายช่างขึ้นหลังคาน่าเอ็นดู เสร็จแล้วเนาะบ้านข่อย หนึ่งสองสาม เจ็ดชีวิตวันนี้ที่มา สี่เจ็ดเจ็ดเนี่ยอีกคนหนึ่งนั่งอยู่ข้างล่าง เจ็ดคนพี่น้องเอ้ยทีมงานเฮ็ดกว่าสิขึ้นมุงหลังคาหลังคาบ้านหลังหนึ่งได้เจ็ดคนบ่ธรรมดาเด้อพี่น้องน้องสร้างมาพอดีพอดี จอดรถตั้งไกลเติบ